ครับตบมือให้ท่านดังๆครับเก็บกดตั้งแต่เมื่อคืน
ความจริงมาแล้ว
ครับ กราบสวัสดีพี่น้องที่รักประชาธิปไตยทุกท่านครับ ทักทายไปยังช่อง ดี เอ็น นะครับ แล้วก็ พี เอ็น พี Channel แล้วก็ทาง หนึ่งร้อยสามจุดเก้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์
ไปแล้วกูอ่ะ
วันนี้ครับ ประจักษ์แล้ว แจ้งแล้วนะครับ
เอาเลยความจริง
วันนี้เป็นวันแรกที่ชัดเจนที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย ประชาธิปัตย์แอบอยู่หลังการก่อการรัฐประหารทุกครั้ง แต่วันนี้ประชาธิปัตย์เดินออกมาทำรัฐประหารรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนชัดเจนแล้ว สหายพี่น้องคนเสื้อแดงทั้งหลาย ใหญ่ต้องมาทะเลาะกันเองอยู่เล่า เวลานี้ หยุดวาทกรรมซึ่งกันและกันไว้ก่อนได้หรือเปล่า อย่าลืมว่าการมาเป็นคนเสื้อแดง จุดประสงค์สำคัญของเราคือการต่อต้านรัฐประหารทุกรูปแบบ แล้ววันนี้มันเริ่มแล้วพี่น้องคนเสื้อแดงอยู่ที่ไหน
อยู่บ้าน
หยุดทะเลาะกันชั่วคราว อย่างไรก็แล้วแต่ ถ้ายังคิดว่ายังยึดมั่นถือมั่นในระบอบประชาธิปไตยต้องออกมาปกป้องรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเสียก่อน ประวัติศาสตร์ถูกบิดเบือนเขียนแล้วเขียนเล่าโดยผู้ที่กระทำการก่อกบฏแล้วชนะ แต่ประวัติศาสตร์หน้านี้พี่น้องคนไทยทั้งประเทศต้องร่วมกันเขียนเองแล้ว ไม่ใช่ให้นักประวัติศาสตร์หน้าไหนมาบันทึกประวัติศาสตร์ที่บิดเบือนความเป็นจริงต่อไป ผมบอกแล้วว่า ไม่ว่าจะเข้าซอยสุดซอยกลางซอยหรือจะเหมาเข่งไม่เหมาเข่งไม่ใช่ประเด็นสำคัญ
อย่างนี้ดิ เพราะไม่ผ่านอยู่แล้ว
เดี๋ยวจะอธิบายฟัง แต่ที่แน่ๆวันนี้ได้ประจักษ์กันแล้วว่าในรัฐสภานั้น ประชาธิปัตย์เป็นนักเลงคุมซอยชัดเจนแล้ว นักเลงคุมซอยมันไม่ต้องมีคนเยอะ นักเลงคุมซอยที่เรียกค่าไถ ค่าซวยต่างๆไม่จำเป็นต้องมีคนเยอะ แต่นักเลงคุมซอยมันจะมีหัวหน้าที่ คนต่างต้องกลัว วันนี้ ที่สามเสน ยอมรับว่าการเป่านกหวีดครั้งนี้คึกคักพอสมควร แต่ถ้าคิดจะล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนพี่น้องคนเสื้อแดงเขาเป่าเมื่อไหร่มึงจะหนาว สุเทพลั่นต้านนิรศกรรมหมดหน้าตักสู้ไม่ถอยจนกว่าชนะ กูก็จะไม่ถอยจนกว่าพวกมึงจะเลิกเวทีที่สามเสนไอ้สัส
มันช้านะ
ม็อบ โค่นล้มรัฐบาล โดยการนำของสุเทพแดกเขาตะบี้ตะบัน บอกว่าพร้อมเดิมพันด้วยชีวิต สุเทพเทือกสุบรรณบอกว่าพร้อมเดิมพันด้วยชีวิต ผมก็ไม่เชื่อนะฮะ ใครเชื่อไอ้หอกหักนี่บ้างครับ ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมที่แย่งเมียเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมการโกงสปก สี่ศูนย์หนึ่ง หรือแม้กระทั่งเขาแพง
ไม่ได้คิดว่าจะมาไง
ยังมี
กูก็จะไปฮาโลวีนหน่อยแม่งยังไม่ยอมเลิกเลย
เรื่องของการโกงชิปหายวายวอดเรื่องโครงข่ายความเร็วสูงไอ
กูจะชิ่งก่อนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เที่ยงคืน
เอส ดี เอ็น ในสมัยที่สุเทพ
ใช่ไปต่อต่อมาฐาน
เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ตีสี่
เยอะแยะไปหมด ใครเชื่อว่าไอ้นี่สามารถนำพาประเทศให้พ้นจากการโกงไปได้มึงก็บ้าเหมือนกันเหรอวะ และน้ำหน้าอย่างสุเทพแดกเขาตะบี้ตะบันนี่นะครับ ใครจะเชื่อคำพูดของคนคนนี้เชื่อไปเถอะ ผมคนหนึ่งไม่เชื่อ
แจกนะหมวย
ใครวะ หมาตัวไหน
แล้วเอามาให้พี่ด้วยนะ
มันเคยเป่าประกาศหากแพ้การเลือกตั้งมันจะขุดรูอยู่ ทุกวันนี้ผมยังไม่เข้าใจฮะมันอยู่รูไหนของมันนะ รูอะไรนะ มันยังไม่ยอมขุดรูอยู่เลย นะฮะ และนับภาษาอะไรบอกว่ายอมตายถวายชีวิตไม่มีทาง คนเสื้อแดงนี่แหละครับของจริง เพราะผ่านการตายมากันหมดแล้ว ผ่านจากใครล่ะ
ครับ
ก็ผ่านจากคนที่ชื่อไอ้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะและสุเทพเทือกสุบรรณนั่นแหละครับ
มา มาใหม่กลับมาแล้วครับ ครับครับนั่งนู่นเลยครับนั่งนู่นเลยครับผมไม่ไม่เกี่ยวครับ
พรบนิรโทษกรรมฉบับนี้
ไปนู่นเลยครับไปนู่นเลย
จะต้นซอยกลางซอยสุดซอย
ไปครับ
น่าเป็นห่วงครับ เราจะทะเลาะกันเองด้วยสาเหตุอะไรผมไม่ทราบ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งคิดว่าการผ่านวาระสามของสภา
ข้าวเรื่องค่าแรงค่ะ
ถือว่าพรบนี้สามารถประกาศใช้ได้เลยคิดผิดแล้ว
ค่ะ ค่ะไว้พรุ่งนี้มาทำงานใหม่นะคะ
เรายังมีไอ้พวกตลกที่มันลองฟันพวกเราเอง
กระเป๋าไปไหนอ่ะ
แล้วยายพี่น้องสหายรักต้องมาทะเลาะกันด้วย ไม่ว่าจะกลางซอยหรือสุดซอยจบที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
เฝ้าเลย
การจะเอานายกทักษิณกลับบ้าน ผมแนะนำ ด้วยความเคารพ
คนบอกว่า
กลับทั้งทีกลับให้มันเท่ที่สุด ผมยังยืนยันด้วยความบริสุทธิ์ใจ ว่าคนอย่างพนักท่านพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตร
เดี๋ยวยาย
ไม่ได้กระทำความผิด หากจะเอาโทษกันจริงๆไม่ว่าทางแพ่งหรืออาญา นับหนึ่งกันใหม่ไหม ถามว่านับหนึ่งนับยังไงเล่า ก็ต้นไม้พิษ รัฐธรรมนูญนี้คือสารพิษ เราก็ต้องแก้รัฐธรรมนูญให้มันหมดปราศจากสารพิษ ร่างรัฐธรรมนูญที่มีปัญหามากที่สุดในบรรดาสามร้อยเก้ามาตรา คือมาตราสุดท้าย มาตราสามร้อยเก้านี่แหละครับ เขาบอกว่ามาตราสามร้อยเก้าซึ่งเป็นบทเฉพาะการและเป็นมาตราสุดท้ายของรัฐธรรมนูญฉบับคมช บัญญัติไว้ว่าบรรดาการใดๆที่ได้รับรองไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ว่าเป็นการชอบด้วยรัฐธรรมนูญทั้งการกระทำที่เกี่ยวเนื่อง กับกรณีดังกล่าวไม่ว่าก่อนหรือหลังการประกาศใช้รัฐธรรมนูญให้ถือว่าการนั้นและการกระทำนั้นชอบด้วยรัฐธรรมนูญ ข้อความที่ว่าบรรดาการใดๆรวมทั้งการกระทำที่เกี่ยวเนื่อง ซึ่งได้รับการคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า และจะได้รับการคุ้มครองตามมาตรา สามสิบเก้า ของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนี้ มันจะเชื่อมโยงไปถึงมาตรา สามสิบหก มาตรา สามสิบเจ็ด ซึ่งผมไม่เจาะรายละเอียดแล้วกันเพราะมันจะยาว สรุปให้ฟังดังนี้ครับ ตราบใดที่มาตรา สามศูนย์เก้า ของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนี้ ยังมีผลบังคับอยู่ บรรดาประกาศและคำสั่งของคณะรัฐประหารไม่ว่าจะเป็น มีผลบังคับในทางนิติบัญญัติบริหารหรือตุลาการตลอดจนการปฏิบัติ ตามประกาศหรือคำสั่งนั้นย่อมถือเป็นการประกาศหรือคำสั่งของหรือการปฏิบัติหน้าที่ชอบด้วยกฎหมายและชอบด้วยรัฐธรรมนูญประการ ตราบใดที่รัฐธรรมนูญ สามศูนย์เก้า ฉบับนี้ยังมีผลบังคับใจใช้อยู่ บรรดาการกระทำใดๆทั้งหลายในการยึดอำนาจของคณะ ก่อกบฏ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า รวมถึงการกระทำของบุคคลที่เกี่ยวข้อง หรือ ผู้ซึ่งได้รับมอบหมายหรือผู้ให้การรับเอ่อผู้ที่ให้การสนับสนุน คนเหล่านี้จะได้รับการคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญมาตรา สามศูนย์เก้า และนี่เป็นหนึ่งเหตุผลว่าทำไมอภิสิทธิ์เวชชาชีวะรวมไปถึงพลพรรคประชาธิปัตย์จึงไม่เกรงกลัวกฎหมายแผ่นดินเพราะมาตรานี้คุ้มกะลาหัวมันอยู่แล้ว เมื่อปรากฏชัดเจนว่าณเวลานี้ มีกลุ่มบุคคล รวมไปถึงกลุ่มก้อนนักการเมืองกำลังมีความพยายามก่อการรัฐประหารรัฐบาลมีทางออกหนึ่งทางซึ่งผม จะบอกให้แต่จะทำหรือไม่ขึ้นอยู่กับท่าน รัฐบาล เมื่อเห็นแล้วว่าจะมีการก่อการรัฐประหารโดยกลุ่มคนกลุ่มนี้ จะ ปราศจากซึ่งความผิดเพราะเขาเหล่านั้นเป็นผู้ให้การสนับสนุนให้มีการก่อการรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถามหน่อยครับ
เดี๋ยววันนี้เอาของเอาของเดี๋ยวนะ
ถ้าวันใดวันหนึ่ง มีการออกพระราชกำหนดเพราะเรื่องดังกล่าวผมเห็นว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนสำหรับผม
วันนี้เอาของพี่ ตรงนี้ด้วยวางไว้ตรงนี้ก็ได้ เฮ้ยเอาเข้าข้างในดีกว่า
มิฉะนั้นรัฐบาลอาจจะถูกพวกนี้รัฐประหารได้ ถ้ามีการออกพระราชกำหนดยกเลิกมาตรา สามศูนย์เก้า ได้ ผมรับรองครับ ว่าคนที่เดินกลับบ้านสง่างามมากที่สุดคือพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรผู้นี้แหละครับ แต่ในสภา เราจะจับจ้องมองดูการเดินทางของพระราชบัญญัติฉบับนี้ ให้กำลังใจ ทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายที่เห็นด้วยกับการยกเข่ง และไม่เห็นด้วย เพราะเขาเหล่านั้น เป็นพี่น้องที่เดินร่วมทางมากับเรามาโดยตลอด
ซื้อกระเป๋ามาใหม่
วันนี้หยุดทะเลาะกันชั่วคราว แล้วมาพิทักษ์ รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเสียก่อน หยุดทะเลาะกันชั่วคราวเพื่อต่อต้านการทำรัฐประหารของประชาธิปัตย์เสียก่อนขอบคุณครับ